แจ่วปลาร้าค่ะ แจ่วปลาร้าเจ้านี้อร่อยอร่อยแหม ของแลบโซ่แหม กระปุกอย่างเงี้ยนะคะ กระปุกนี่ แบบนี้ กระปุกเล็กนี่ สามกระปุก 100 บาทเอง กับปลาส้มเขา คักขนาดกระปุก มาค่ะ ทอดปลาส้มจ้ำแจ่ว ผักหนึ่งเนาะค่ะ ลวก ส้มผัก ผักโขม ผักขมหั้นนะ ปลาส้มทอด นะ เขาทำสูตรโบราณอะ ทุบเนื้อปลาบ้าง บ้าง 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 ทุบเนื้อปลา บ่มีก้างเลยไหมคะ ไม่ต้องกลัวว่าก้างติดคอ แบบนี้อะ ตัวใหญ่ๆ แบบนี้ 800 กรัมเนี่ย 130 บาทเอง อันนี้คือแจ่วปลาร้ากระปุกใหญ่แบบนี้ 250 กรัม 85 บาท ซื้อหนึ่งกระปุกใหญ่แถมหนึ่งกระปุกเล็ก อันเนี้ย หนึ่งกระปุกเล็กแบบนี้ เนี่ย อันนี้สามกระปุก 100 แล้วเขาก็สิมีเป็นไส้กรอกทรงเครื่องพร้อมด้วยค่ะ ซื้อหมดทั้งร้าน จะซื้อเท่าไหร่ก็ช่าง เสียค่าส่งแค่ 30 บาท แซ่บ ปลายทางบ่บวกเพิ่ม สมมุติราคาของ 150 ปลายทางก็ 150 แซ่บ แจ่วปลาร้าสูตรคุณยาย คุณยายทำอร่อยอร่อยแหม ฮะ ทำเองทุกขั้นตอนแม้แต่คั่วพริก กระเทียม หอมแดง เห็นอยู่บ่เนี่ย เขามีเป็นอะ เขาบ่ได้เป็นปั่นแบบ เป็นเละๆ เหลวๆ น่ะ ส้มผักคักๆ แล้วเอาน้ำปลาร้าน่ะไปผัดให้หอม เป็นแบบสุก ซื้อปลาส้ม ซื้อปลาส้มกับปลาร้า ผัดจบเลย อยากใส่กรอกก็ใส่กรอกไปอีก จบ ติ๊กต็อกสิปักตะกร้าไว้ให้เด้อค่ะ ยูทูบ เฟซบุ๊ก ใต้คอมเมนต์ แซ่บนะ ไม่เค็ม ไม่ได้เปรี้ยวโดด เป็นพอดีเลย หอม หอมอร่อย แซ่บ ไม่มีวัตถุกันเสียใดๆ เป็นปลาเน้นเนื้อเลยจ้ะ เน้นเนื้อ ทานมาดีคักปลาส้ม แซ่บเลย โตใหญ่แฮงเห็นปะ ปลาส้มเขาสิเป็นแบบนี้ บ่ได้มีข้าว ถ้าใส่ข้าวมากมันโอ มันสิเป็นแบบส้มแฮง มันโอก็คือ มันอยากเสียเร็ว เธอ บางกลางที่ทุบทุบทุบ พอมันเป็น เนื้อมันจะแข็งเข้าหากัน ถืกกันดีๆ กับแจ่วปลาแดกนี่ยังวะ แซ่บ คุยแจ่วแล้ว แจ่วคุยก็บ่มีเค็ม พอดี พอดีเป๊ะๆ พุ้นน่ะเนื้อนะ เบิ่งดู เนื้อดีดี เนื้อแบบหอมเจียว เนื้อบ่เละเลย บ่คาวพร้อม แซ่บ ราคา นะ ป๊าดโถ อร่อยอ่ะ เออ แบบไม่เหมือนใครเลยนะ จริง ปลาส้มเนี่ย ปกติจะเห็นเขายัดมา อันนี้ไม่มี ไม่คาว แซ่บ อร่อย บ่ผิดหวังก็แล้วกัน เดี๋ยวทางเราจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนะคะ พวกเนี้ยพอนะ กินมานี่ยังบ่มีก้างเข้าคออยู่ ไม่มีก้างติดคอเลยนะ อื้อหือ ข้าวสิหมดติ๊บ แซ่บ แจ่วปลาแดกก็แซ่บ ทอดกระเทียม หอมแดง ใส่ เอามาไม่ต้องล้างเลย ทอดเลยเด้อ พอดีแซ่บ ปลาเขาไม่ได้เค็มเลยแบบเปรี้ยวอะไร พอดีเลย พอดีเป๊ะเลยแหละ แซ่บนะคะ พื้นเนื้อเนียนเนื้อ อร่อย อร่อย สูตรไม่เหมือนใครเลยเนี่ย จักแซ่บบ่แซ่บบ่เอาโลด กินจนหมดครึ่งหนึ่ง เดอะเบส บ่ได้เป็นกลิ่นเหม็นกลิ่นหยังเลย แซ่บแฮง แซ่บ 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 ทอดอันนี้ใส่จะแม่นเข้ากันดีเนาะ กระเทียมหอมแดงนะ ใบบักกูดก็มีเนี่ย ใบบักกูด บักพริก แซ่บ ข้าวจนสิหมดติ๊บ โอ้ย เป็นแบรนด์แลบโซ่นะคะเนี่ย แซ่บ อร่อยเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนค่ะคุณยาย น้ำพริกปลาร้าผัดคุณยายก็อร่อยเช่นเดิม อร่อยมาก เพิ่มเติมความอร่อยก็คือปลาส้ม อร่อยสุดๆ ค่ะ มันเป็นเนื้อแบบเนื้อแน่นๆ ไม่ได้เปรี้ยวโดด ไม่ได้เค็มอะไร ไม่เลย มันเป็นอะไรที่มันลงตัว กินกับแจ่วน้ำจิ้มพอดีเป๊ะนะคะ ค่ะ ขอบคุณคุณยายมากๆ ค่ะ ที่ส่งอะไรอร่อยอร่อยมาให้ทานอีกแล้วนะคะ แล้วก็ฝากแบรนด์แลบโซ่ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทางเราจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คอมเมนต์เด้อค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ